ทำความรู้จัก วีทูเบอร์ถามมาต่อไป
เฮ้
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ฮิคาริหรือบาส
ชื่อเล่นล่ะ
ซันเดย์
เป็น วีทูเบอร์แบบไหนงั้นเหรอ
อีกาขี้แย
วันเกิดล่ะ
สิบเก้าธันวา
อายุล่ะ
สองพันปี
เพศของคุณล่ะ
เพศชาย
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบ
อยู่ที่ไหนเหรอ
ดาวอีกา
จุดเด่นล่ะคะ
ร้องไห้เก่ง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงที่สิ
โรยกันเลย คู่หู
และที่ไหนเหรอ
เรียลิตี้
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีครับทุกคน
ตอนจากลาล่ะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
โอชิมาร์กล่ะ
ไม่มีครับ
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
อยู่นี่เลย
fan art ล่ะ
เรียลิตี้ครับ
fan name ล่ะคะ
เฟนิม
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
สีที่ชอบดำ
ของที่ชอบล่ะ
เลือด
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ร้องไห้
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
รักทุกคนนะครับ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
นอนครับ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
น้ำส้ม
ชอบมังงะแนวไหน แนวอนิเมะล่ะ
วาย
เกม สุดรัก
love scene
เพลงที่ชอบล่ะ
ล็อก
ไม่ชอบอะไรเหรอ
เหยียดเพศ
นับถือใครอยู่ ความฝันของเธอล่ะ
พี่เอกฮันลูโค
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอบคุณนะครับทุกคน เฮ้